สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบ่สู่คนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องช่างลี่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิไปเซโนมื้อนี้ก็ ว่า ได้รับข่าวดี <laughs> ก็ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็กำลังเดินทาง ยังอยู่ไร่อยู่นาอยู่ตื่นแต่เช้าหน่อยจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็หยุดงานวันศีล ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ บ่ให้เฮ็ดมื้อวันศีลยันเจ็บยันปวดนะพี่น้อง ก็มีโอกาสไปแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆแบบ ได้ยินข่าวดีว่าซั่นซะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ช่างลี่ก็มาฮอดเฮือน เฮือนพ่อพี่น้อง ก็มาเยี่ยมช่างเด่นนะ มีโอกาสว่าสิมาหลายมื้อแล้วครับบ่ได้มา มื้อนี้ก็มีโอกาสนะก็เลยมาเบิ่ง เบิ่งอาการมันเป็นจังไดเพิ่น <laughs> อ่ะ เอา
สบายดี
เฮ็ดหยังอะนะครับ
โอ้ยเพเบียเดี๋ยวมือหนึ่งกับรถเพเนี่ยเอาใดมาแปลงนี่
เอ้ยเพิ่นให้
เออ
นะ
สบายดี
เอาอะไรมาแปลง
มาคืนนี่
มันมาแต่เฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง
ได้รถเพนี่ เอามา
โอ้
สร้างเขาแปลงให้
ได้สตาร์ทบ่นี่
ได้สัก
มันสตาร์ท
สบายดีไหมนะ โอ้ย
อ่าห้องน้ำงามเนาะ
สบายดีลูกสบายดี สบายว่าอ้าว
<laughs> โอ้ยนางปุยปุย
เป็นไง
เออสิ
อ่ะ สบายดีเด้อลี่เอ้ยไปไทยมันพากันไปตลาดบ่
<laughs> หากลับมาแต่บ้าน
โอ้
วันศิลหยุดงาน
มันสินได้เพิ่นหยุดงานเนาะ
มาฟัง ฟังข่าวนี่แหล้วข่าวดี มีข่าวดีแล้วจังมา
อ้าวสบายดีพี่น้อง
อ่าเป็นได้อาการเท่าเด่นนี่ฮะ บ่เด่น
นั่งยังแบบวันใดมีแต่
โอ้
ย่างยังบ่รอดเลย
มันได้ใส่ไม้คันเท้าแล้วพี่น้อง
ย่างก็บื้นย่างได้จังย่างได้
อืม
เพราะว่านี่มันคนเด้เวลาจับไม้กระเท้าแล้วมันทับ
เอาแขนก็เจ็บบ่นี่
อันนี้คนอันนี้
เออแขนก็คน
มันไข่อยู่ว่าว่าหักกระโยกไหนผมกระดูกที่เสีย
เออ อันนั้นเขายิบบ่นี่นะ
สิบสิบห้าเข็มผม
สิบห้าเข็ม
พี่มันล่ามมาดิพี่
อ๋อ
พี่ขึ้นมาพี่ เลิกได้ นี่เนาะ
พอแล้วเจ้าซื้อกินแล้ว
อย่างกูจะจำเป็นกูจะไปนอน
ตำแห้งในหัวเนาะ
เนี่ย
เพราะบักอันโตอยู่งอแข็งนะ
อืม
ตอนมันล่มลงหันมันเข้าห้องที่อยู่เลยอันนี้มันขาด
เออ
หนามันผุบลงที่ดินเลยพวกอีกที่มีสแลดนะ
เออ
แล้วก็หมอหนึ่งฮะเจ็บแต่แขนหมอหนึ่งคือเอาก็หมดแล้วนี่สามสิบปลายเข็มมาหอตัดเข้าบางเดียวเลย
เออ เจ็บบ่อนเดียวกันเลย
สาม สามสิบปลายเข็ม
ข้าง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 ซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายคือกัน
ข้างซ้ายเนาะ
มันมาตำแบบนะมันเสียงแบบนี้ป้า
อ่า
อันนี้ก็คนหมอ กูว่าเล่าแล้วสิบรอดพอเราอัดเขากับรถเลย
อืม
กูบอกมันตำใบมันชุยมันชุยแล้วกูโดดเลย
อืม
แล้วกูล้มลงไปใส่ขี้ตมเลย
อืม
แล้วกูมาเบิ่งอ้ากูขาดแล้วขากูว่าเจ็บแต่พี่มันตำเขา
อืม
สิชุยแอลเนี่ยนะมันจึงเจ็บ
ดีแข่งบ่หักเนาะ
โอ้เกือบหักเกือบจังไรยังบ่ได้บ่ได้จักสลอกสะเล
ตำเนาะ เออก็เจ็บอันนั้นซื่อๆดอกแข้งหัก
บอกกันแล้วว่าหักก็เรามันสิติ้งบ่ได้เรามันหัก
เจ็บเส้นนะมันตามเส้น
อืม
ทั้งแอวทั้งยังบ่เป็นหยังบ่
อันนี้นี่ยังอุกอยู่คนนั่งบ่ได้นี่
เออ เออค่อยเป็นค่อยไปแหละครับ จะได้ห่มเอาบ่ได้ได
ย่างสามมื้อยังเจ็บเจ็บแล้วให้ท่านหมอมาเข้าสโลมอีกถุงหนึ่งกับยาสองเข็ม
เออ
ให้ซักให้
ว่าไอ้นี่เฮ็ดได้นี่เขาไปซื้อเอาบ่
ซื้อน้ำไอ้ติ่งเด้เฮ็ดให้งอหนึ่ง
เออ
กูให้แม่ให้ห้าสิบให้เพิ่น
หันคู่ห้าสิบบ่นี่
อืม
คู่สองร้อย ร้อยปลาย
ไปยืมในโรงหมอทั่วหมดบ่มีว่า
เป็นไว้ เออ
เขาบ่ได้เฮ็ดสำรองนะอยู่โรงหมอ
อืม
ที่บัดนี้ว่าจงไปกลัวไปเว้านำไอ้ติ่งมันดูว่านี่ไอ้ติ่งแล้วว่าขอจะสามพันว่ะแม่นละหาห้าสิบนะ
อืม
มันเพื่อสิได้หนึ่งเจ้าก็เบิ่งเขากบ เหลี่ยมอยู่เด้เขาคัดอยู่นะข้างในน่ะ ห้าสิบบ่ขายไก่ตัวนึง โอ้
อืม ไปมาก็มีแต่ใส่ไม้แล้วเนาะ
เพราะว่าคะแนนว่าบ่คะแนนเฮาบ่ใส่ไม้ก็ได้อยู่ครับ
อืม
ผู้ย่านนี่เพราะว่ามัน
เออใส่อำใส่ไม้แล้วครึ่งไปนำ
เอออาศัยมันฉีกเด้
เออ
พอคมแห้งมันสิฉีกเลยบัดนี้
นั่นแพ้นั่นเออ
ของมันกว้างมากว้าง
ล่างของมือบ่แพ้นะ
อืม
แพ้อีแม่ก็ยังล้างบ่เป็นให้บ้านหมอมาเบิ่งแล้วมื้อนี้กล้ามันจอดแห้งเลย
อ่า
ใส่แม่และล้างเองเพราะว่าบ่มีเงินให้เพิ่นมื้อหนึ่งสี่สิบพันนะเอา
อืม มันเอาอะไร
อืม ค่ายาเนี่ยค่ามือเพิ่นน่ะนะ
มือพอตัวไปเห็นแห้งผักมันมา
อืมอืม
ยายหมอโตดหมอน่ะบ่อยากล้าง
มันมาล่างนะมันบีบออกให้มีแต่เลือดกับหนอง
เออก็แน่น
พอเจ้าก็บ่ได้บีบ ของเครื่องบ่พอเด้แต่ที่เอามือบีบมันสิเป็นบ่ซะ
ว่ามันล่างอะไรแผลไว้มันอักเสบ
อืม มันอักเสบได้มันว่าโอ้ย
มือก็ได้ไหมสมมุติเฮาเอานั่นได้ใส่เจ้าเข้าใจบ่
จำดี
ได้เขามันติดกันมันบ่ติดมันเขายิบห่างฮะ
เด้ เราก็ซีบนี่เลยเอามาล้างมือแล้วก็จุ่มสำลีบ่
อืม อืม
อืม
อืมมีร่าง
แล้วค่อยเน้นมันสิเป็นหยัง
เออได้
พอเฮาล้างแล้วเฮาล้างสบู่ก่อนมันบอกเวลาล้างนะ
อืม
มือเน้นเอา
ข้างเดียวนะบ่นะ
อืม
เบื้องเดียว
เออ
ตำดีกับขาพี่น้องมา
สบู่
กับล้างเหล้า
ตำนี่พี่น้องมามันไปทางเส้นเลยนะกูเบิ่ง
จักมือเลย
มันว่า
โอ้
เจ็ดมื้อ
สิบมือเลยนะเกือบสิบแล้วสิบมือประมาณสิบ
โอ้เป็นสิบแล้วเจ็ดมื้อแปดมื้อได้เอาออก
อืม
เอาออกแล้วก็ยุบหาผายนั่นก็บ่ได้แม่นง่ายมันเป็นกระติดกระจอนแบบเฮาพันไก่
สิบมือเลย มันถือมือวันประหัสเด้
อืม
ตำแต่มือวันจันทร์
เรื่องอาการบนพี่น้องเลย
ตำแต่มือวันจันทร์ก็สิบมือเลย สิบมือ
ก็ยังหนักอยู่พี่น้องเลย <laughs> ทางนี้มันสิมาเยี่ยมแต่มือนะบ่เลยกัน จังได๋
มือมือตะบิด
มันบ่มีคน
ป้าสุดตอนแรกมันไข่มาเลยได้สิ
นะกะเอาน้ำซุปมาเนาะมาบีบอันนี้ออกแล้วก็เข้าสโลมกล่องหนึ่งทำนี่แล้ว
มันไข่พวกนี้ไข่หมด
อ่า
ความชนชักที่มันมดจักห่อ
ก็ซักยาสี่เข็ม
ตอนนี้ก็ทางลี่ก็มาฮอดตลาดเชโนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีข่าวดีก็สิหาฟังไปนำกันพี่น้อง
นี่ในบางกอก
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายพี่น้อง อ่า หาข่าวดีพี่น้อง
ยังรอถ่าย
ข่าวดีก็ออกมาเป็นอะไรกัน ฟังไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
รอติดตามเลยพี่น้อง
ติดตามเลยพี่น้องเด้อ <laughs> สร้างลี่ก็มาแต่บ้านแต่เช้าๆพี่น้องเพื่อมาฮอดเชโนนี่ก็ โอ้จะว่าจักโมง เอาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเลยเนาะ
สิบเอ็ดโมงตอนนี้สิเข้าสิบสองโมงแล้ว
การหันนี่นี่พี่น้องเอ้ย แต่พ่อแม่แน่เยี่ยมสร้างเด่นแล้วแน่สร้างเด่นก็บ่สบาย ว่าประสบอุบัติเหตุนะพี่น้อง
มื้อนี้วันศีล
เออวันนี้วันศีล แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ดำดำนาพี่น้องเอ้ย หยุดงาน พักผ่อนไปนำ เฮ็ดนาก็เมื่อยพี่น้องหลายมื้อแล้ว ฮอดบ้านก็น่าต้นเป็นที่ห้อยเด้อพี่น้อง
แม่นละ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ
พี่บุญจากฝรั่งเศส
พี่บุญจากฝรั่งเศสเด้อเพิ่นฝากมาให้ อ่าในจำนวนเงินก็ สามร้อยยูโรพี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายเด้อแม่บุญ
สามร้อย เพิ่นให้เจ้าเท่าไหร่
เพิ่นให้สร้างลี่น่ะสองร้อย
เออ สองร้อยยูโรเด้อพี่น้อง
ไปยัง
สอง บ่าวแพนซานุก็มาหาพี่น้องเอ้ย
เออ ก็ตกเป็นเงินลาวก็
สบายดี
เออ
พี่น้อง
เออทักทายเอฟ
อ่าสามล้าน
ซี นะ
สามแสนอันแปดสิบพันพี่น้อง
สามล้านสามแสนแปดสิบพันเนาะ
นั่นแหละ แต่ว่าสิให้ ทางอัน
หลายคนไป
ตอน
นั่นแสน
ตอนนี้ก็มาเตียเต็มเลยพี่น้องเด้อ อ่า
แม่ย่าก็มาไว้
มาวันเกิดหลานพี่น้องเอ้ย
แม่เอา
กระแวและคุณอยู่รถคุณ เป็นว่าบ่เผาเอามา
แต่ว่าจะออกไปข้างนอก
เดี๋ยวว่าเอามาก่อน
สบายดีพี่น้องนะแม่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เบาลี่นับยังกันนะเฮ้ย
ภาพวันนั้นสบายดี
ไปดิ
อันนี้
เป็นจังบ่
อันนี้นับเงินอยู่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ครบบ่ <laughs> โอ้ย สำรวยเนาะ ซื้อลิ้นเพิ่นก็ก็น่าเอิ้นสำรวยแต่
ข้าว ว่า ไปเอาไปเอาน้ำแม่ขนม
หยอก
แตงนี่
พี่บุญฝากให้พี่น้องเอ้ย
กับเครื่อง
โรงเรียนไปเลยแม่น้อยจ้าเป้า
เพิ่นก็ให้เลยพี่น้อง
เออต้องมาพี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านเท่าไหร่ของเราของ
เก้าหกพัน
หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสหก
อืม
เออ
เราจะมาหารให้นางน้อยกับลูกหารกันบัด
อันนี้มันบ่มีแม่น้อยก็เอาเลยเนาะสี่พันสี่พัน เอา ของน้องลูก
โอนเลยว่า
ตอน
อ่อน
ตอนนี้เขาสี่พันเลยพี่น้องเด้อ
โอ้
มีการโอนอีกนะโอนอะไร
อ่า
ตอนสี่พัน
ใช้ละพันหนึ่ง
ผู้นี้นะชื่อน้อยหรือชื่อใหญ่
นางน้อย
นางน้อยนะพี่น้อง
เอาทอน
ทอนคือไหหา
มันต้องทอนหกค่ะนะ
ทอนสี่
เออทอนสี่ เอา
โอ้ยพอแล้ว
เอาจับเอา
ให้เลยชาพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันกี่พี่น้องสิบบาท
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบมกขอบใจ อันพี่ยังก่อน
พี่บุญ
พี่บุญบ่
พี่บุญเด้อขอบมกขอบใจให้ร่ำรวยเงินทองเด้อปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั่นขอบมกขอบใจนี่ก็สิมาหารเด็กน้อยสองคนพี่น้อง
เมืองคนอยู่กับยังเกาะที่ใกล้ใกล้กับเยอรมันเมืองคนอยู่
ติดกับเยอรมัน
ติดกับเยอรมันเนาะพี่บุญ
มันก็เด้อหารกันตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าจับ
นางน้อย
สองสามสี่ห้า
เออเพิ่นว่าสิ
เอาเอาไว้หาสิไป เออ อันนี้คนละ สิบห้า
เขาขานขนาดนี้เลย
อ้าวหารไป
หารไปก่อน
อืม จะได้อะไรแบ่งหาพัน เอาคิดนี้ไว้ก่อน
ที่นี่ไว้ก่อน
<laughs> ติดหนี้ไว้ก่อนนะมันเลยจังจ่ายน้ำหลัง
โอเคพี่น้อง
เอาสิไปนั่นได้ป่ะนี่เอาสิไปนะมาลกมาก่อนเด้อ
ไปใส่
ยังเลยยังไม่ได้ไปเลย
คงมอนะ
เอาจะมาหรือสิพัก
ยังได้
ขอขอบคุณขอขอบคุณขอบใจนำทางแม่ แม่บุญเด้อทาง เอฟ ซี ฝรั่งเศสพี่น้องที่ได้ฝากเงินมาให้ครัวสร้างลี ก็ เป็นเงินยูโร
สองร้อย
สองร้อยยูโรพี่น้องแล้วก็ให้ทางครอบครัว กนาตะอ้น ก็
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยูโรเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้องลุงห้าสิบยูโรแล้วก็ให้ ทางนางใหญ่ นางน้อยบ่เออนางน้อย อันครอบครัวผู้ไทยบ่
ครอบครัวสาวผู้ไทยหาสิบยูโร
ห้าสิบยูโรพี่น้องรวมแล้วแล้วเป็นเงินอ่า สามร้อยยูโรพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบใจทาง
ขอบคุณหลายๆอันแม่บุญเนาะจากฝรั่งเศสอยู่ ยังกับประเทศ
เป็นว่า
ติดเยอรมันเนาะ เมืองติดเยอรมันขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบคุณขอบใจหลายเด้อแม่เด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนา
สำหรับคลิปนี้สร้างลี่ก็สิขอลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เด้อ
ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่มาติดตาม รับชมช่องสร้างลี่พาทำ บ๊ายบายพี่น้อง